ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับhomelandchonburi.com พามา นมัสการหลวงพ่อโสธรนะครับ พ่อโสธรก็อยู่ด้านในนะครับ เราก็จะเดินเข้าไปข้างใน หาซื้อ ดอกไม้ธูปเทียนของวัดก่อนนะครับ ครับบริเวณทางเข้า พ่อโสธร นะฮะอันนี้ก็ภายในโบสถ์ นะครับวัดหลวงพ่อโสธรนะครับ ก็เป็นองค์ที่ มีฎีกาอยู่ด้านบนนะครับ ครับองค์จริงเนี่ยจะอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในองค์พระนะครับ อันนี้องค์ใหญ่นี้ก็คือ หุ้มอีกทีหนึ่งนะครับ บรรยากาศภายในนะครับขององค์หลวงพ่อโสธรนะครับ ก็ มาปีละครั้งนะครับ อันนี้ก็เป็นโบสถ์ใหม่นะครับ หลังใหม่ วัดหลวงพ่อโสธร